นี่คือ map ใส่เมนทอสลงไปในโค้กใครจะทำโค้กระเบิดมาดูกันเอาล่ะมาเข้ามาใน map แล้วโอ้โห มาก่อนเลยพี่ไม้ใส่ไป5
อ่า
เมตร
ห้าเลยเออ
อ่ะ
จัดไป
ห้ามเกินห้าก็ใส่ห้า
พี่กินใส่ไปเท่าไหร่ 5 เมตร
5 เมตร
พี่โม
หนูใส่ เม็ดเดียว
เฮ้ยปังใส่เม็ดเดียวจุ๊บแจงครับใส่กี่เม็ดครับ
ไม่เม็ดเดียว
2 เมตร
2 เม็ดโอเค พี่โมมันก็จะครึ่งแล้วนะเอากี่เม็ด
ผมชอบผมจะให้มันลงท้ายเลข5ผมใส่2เม็ด
1 2 3 4 5 5 เมตร
เอ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เอ้
อ่ะ2 เมตรละกัน
ย พี่ไว้ใส่2 เม็ดเหรอโอเค
อ่ะ
เออ2 เมตรพอเดี๋ยวไม่เยอะไม่เยอะ
อุ้ยใส่สามเอานี่ 25 พอดีเลย
ตอนนี้ 25 เมตรแล้วอุ้ยมันปริ่มปากขวดแล้วนะใกล้ใกล้เกินครึ่งแล้วนะน้องปางกี่เม็ดดีครับ
ใช่
หนึ่ง สอง สาม
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยพอแล้ว
สี
เอ้ย่ เอ้ย
เฮ้ย
พอแล้ว
จุ๊บแจง
จุ๊บแจ
หนึ่ง
ง
มันทรงจะคน
สอง
จุ๊บแจงมันจะระเบิด
ข้างหลังนะ
สาม
แล้ว
แจง
พี่โบ
พี่โมเม็ดเดียวพอ
ใจเย็น
บอกว่าเม็ดเดียวพอพี่โมปะโถเอ้ย
โหโม่
โอ้2 เม็ดเอง
โอ
ใส่2 เม็ดเอง
้
ปางเริ่มก่อน
เอ้ายังไม่ทันได้ใส่เลย
เฮ้ยเอาเม็ดเดียวเองเหรอเอาเม็ดเดียวเองเหรอ
เอา ใส่ช้าไงใส่
เออมันแบบ
จุ๊บแจง
ช้า
รอไง
ใส่ไปแล้วครับ5 เม็ดโอเค
อุ้ยห้าเหรอ หนึ่งสองสามสี่ห้าเมตรเหมือนกันครับ
เฮ้ยรอบนี้ขวดมันเล็กไปปะ
เฮ้ยมันเพิ่มเร็วนะ
ขวดมันเล็กอ่ะ
เฮ้ยรอบนี้ขวดเล็กนะขวด
1 2 หนู2 เม็ดพออ่ะมันแล้วแต่แรนดอมขวดมั้ง
เจ็ด นี่ขวด7 บาท อันนี้ขวด7 บาท
พี่ไม้เอาเต็ม steam เลยเหรอ
เออ5 เมตรเต็มตีม
มันไม่ถึงหนูแน่เลย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโง่ใจเย็น
ไอพี่โมเอาอีกแล้วเหรอเฮ้ยไอ้ปางสั่งเต้น
เต้นเต้น
เอา
กรรม
อะไรอ่ะ กติกาใหม่ห้ามเกิน2 เมตร ตอนนี้พี่ไม้คุณจะใส่กี่เมตรครับทุกคนใส่คนละ 2หมดเลยเหรอ
สองครับผม เอาก็มันตึงอ่ะมัน
เอา
ตึงเปรี้ย
เอาเม็ดเดียวพอ
อ่ะเม็ดเดียวให้ครบ 20
เอ้ ยหนูขอ2 เมตรเฮ้ยแล้วปิ่มกลางแล้วนะปิ่มกลางแล้ว
เฮ้ย ขึ้นมาแล้ว
เอ้ยแล้วบรายออนี่คืออะไรนะ
เฮ้ยโอ้โห โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
โห ไอ้ปากไอ้
อัง
บ้า
พี่กิต
เม็ดเดียวเองอ่ะ
อีวอลเกมเมอร์เจ้าเก่า
โอ้เม็ดเดียวเองอ่ะ
สมน้ำหน้า